เบิ่งมาเบิ่งตะเวนแดง เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น ฝนสิตกบ่ตะเวนนี่หยังเนี่ยบ่แม่นไฟไหม้เด้นี่ ตะเวน อยู่ปทุมธานี โอ้ฝนสิตกบ่กู สมแดงจึงครึ่งเฮ็ดคือไผนี่พู บ่ตัวเบิ่งนำกันพี่น้องพูพู ท้องฟ้าบ่แม่นไฟไหม้เด้นี่ฮะ ตะเวนมันแดง บ่เคยเห็นจักเทื่อ ครั้งแรก อืมตัว คิดว่าไฟไหม้บ่แม่นไฟไหม้ฝนสิตกโอ้เป็นตาย้านอีหลี โอ้ ป๊าดโต อืมโถ่ เบิ่งเบิ่งจั่งหนึ่งคือไฟไหม้ แต่มันบ่แม่นไฟไหม้บรรยากาศ ป๊าดโต เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง ป๊าดโต โอ้ อื้อหือมันคือเดียวกระโดดแท้ อยู่สวนผักเด้อปทุมธานี นี่ผัก สวนผักเออบรรยากาศ บรรยากาศสวนผัก ท้องฟ้า ฝนกำลังปล่อยๆ กำลังปล่อยๆสิตกมาแล้วพู้น มืดตึ๊บอยู่ในสวน บรรยากาศ โพดโพ เออเป็นตาย้านอีหลี อืม อืมสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ป๊าดโต ฝนสิตกเด้อ เบิ่งบรรยากาศ ฝนสิตก ป๊าดโต สวนผัก มืด สิไป เก็บดอกไม้บูชา เอาดอกไม้บูชา ฝนสิตก เอาดอกไม้บูชา เอาดอกไม้บูชา ตอนนี้แดงกำลัง เริ่มลดลงจักหน่อยแหละ หญ้านี่โอ้แดงอะไร แต่ตอนนี้มันก็เริ่มลดลง ลดลงจักหน่อย เพราะว่ามันมืด บรรยากาศสวนผักเด้อปทุมธานีประเทศไทย อืม แต่ญาตินะพี่น้อง เบิ่งผมอืม แดงคักอีหลีดอก อืม มาทางนี้ขาว มาทางนี้แดง สีแดงสีขาว บ๊ายบายพี่น้อง